พระไตรปิฎกฉบับมหามงกุฎเล่มที่ยี่สิบแปด หน้าที่ยี่สิบแปดข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสองพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐเล่มที่สามสิบ ห้าหน้าที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสองพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ สามสิบห้าหน้าที่สองร้อยยี่สิบแปดข้อที่สองข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสองพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเล่มที่สามสิบห้าหน้าที่สามร้อยยี่สิบสี่ข้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองมีพระธรรมดังต่อไปนี้ปัญหาปุจฉกะข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสองสติปัฏฐานสี่คือหนึ่งที่อยู่ในศาสนานี้พิจารณาเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสเสียได้ในโลกสองพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองเนืองอยู่มีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสเสียได้ในโลก สามพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองเนืองอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสเสียได้ในโลกสี่พิจารณาเห็นธรรมในธรรมเนืองเนืองอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสเสียได้ในโลกหัวข้อว่าด้วยอิอาบาอิอาอุชาทุกขะบาอิอาอุชามีพระธรรมดังต่อไปนี้บรรดาสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานไหนเป็นกุศล สติปัฏฐานไหนเป็นอกุศล สติปัฏฐานไหนเป็นอัพยากตะสติปัฏฐานไหนเป็นสรณะสติปัฏฐานไหนเป็นอรณะ หัวข้อว่าด้วยอิอาบาอิอาวิสัชนา ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสามมีพระธรรมว่าสติปัฏฐานนี้เป็นกุศลก็มีเป็นอัพยากตะก็มี สติปัฏฐานนี้เป็นสุขเวทนาสัมปยุตก็มีเป็นอทุกขเวทนาสัมปยุตก็มี สติปัฏฐานนี้เป็นวิบากก็มีเป็นวิบากธรรมะธรรมก็มีสติปัฏฐานนี้เป็นอนุปาทินานุปาทานิยะ สติปัฏฐานนี้เป็นอสังอิริฐานสังอิริอิระ สติปัฏฐานนี้เป็นสวิตักกะวิจาระก็มีเป็นอวิตักกะวิจาระมัตตะก็มีเป็นอวิตักกาวิจาระก็มีสติปัฏฐานนี้เป็นปีติสหะก็มีเป็นทุกขะสหคตะก็มีเป็นอุเบกขาสหคตะก็มีสติปัฏฐานนี้เป็นเนวทัศนะภาวนามหาอัพภะ สติปัฏฐานนี้เป็นเนวทัศนะภาวนามหาอัพภะเหตุกะ สติปัฏฐานนี้เป็นอวัยยคามีก็มี เป็นเนวายยคามินาวัยยคามินีคามีก็มี สติปัฏฐานนี้เป็นเอขะก็มีเป็นอเนขะก็มีสติปัฏฐานนี้เป็นอัปปมาณะสติปัฏฐานนี้เป็นอัปปมาณาลัมมณะ สติปัฏฐานนี้เป็นปณิกะสติปัฏฐานนี้เป็นสัมมัตอริยะก็มีเป็นอริยะกะก็มีสติปัฏฐานนี้เป็นมัคคาลัมมณะสติปัฏฐานนี้เป็นมัคคะเหตุกะก็มีเป็นมัคคาธิปติก็มีกล่าวไม่ได้ว่าแม้เป็นมัคคะเหตุกะแม้ เป็นมัคคาธิปติก็มีสติปัฏฐานนี้เป็นอุปันนะก็มีเป็นอนุปันนะก็มีเป็นอุปาทีก็มีสติปัฏฐานนี้เป็นอดีตก็มีเป็นอนาคตก็มีเป็นปัจจุบันก็มีกล่าวไม่ได้ว่าแม้เป็นอดีตาลัมมณะ แม้เป็นอนาคตาลัมมณะแม้เป็นปัจจุบันนาลัมมณะ สติปัฏฐานนี้เป็นอาชาตะก็มีเป็นพหิทาก็มีเป็นอาชาตะพหิทาก็มีสติปัฏฐานนี้เป็นพหิทาลัมมณะสติปัฏฐานนี้เป็นอนิทัตนะอปริฆะ หัวข้อว่าด้วยทุกขวาอิกาวิสัชนาหนึ่งเหตุโหจะเหตุโหชะวิสัชนาข้อที่สี่ร้อยหกสิบสี่มีพระธรรมว่าสติปัฏฐานนี้เป็นเหตุสติปัฏฐานนี้เป็นสเหตุกะสติปัฏฐานนี้เป็นเหตุสัมปยุตสติปัฏฐานนี้กล่าวไม่ได้ว่าเป็นเหตุกะสเหตุกะแก่เป็นสเหตุกะเหตุ สติปัฏฐานนี้กล่าวไม่ได้ว่าเป็นเหตุเหตุสัมปยุตแก่เป็นเหตุสัมปยุตตระเหตุ สติปัฏฐานนี้เป็นเหตุสเหตุกะ ข้อที่สองว่าด้วยจุลละ นะกะละทุกขวิสัชนาสติปัฏฐานนี้เป็นสัพพยยะสติปัฏฐานนี้เป็นสังขตะสติปัฏฐานนี้เป็นอนิทัตนะสติปัฏฐานนี้เป็นอัปปฏิฆะ สติปัฏฐานนี้เป็นอรูปสติปัฏฐานนี้เป็นโลกุตระสติปัฏฐานนี้เป็นเอนะอิวิญญายะเป็นเอเป็นเอนะอินะวิญญายะ หัวข้อที่สามอาสวะโค ยะสังอวิสัชนาสติปัฏฐานนี้เป็นโนอาสวะสติปัฏฐานนี้เป็นอานาสวะสติปัฏฐานนี้เป็นอาสวะวิมุตติวิปยุต สติปัฏฐานนี้กล่าวไม่ได้ว่าแม้เป็นอาสวะ สาสวะแม้เป็นสาสวะโนอาสวะสติปัฏฐานนี้กล่าวไม่ได้ว่าแม้เป็นอาสวะอาสวะสัมปยุตแม้เป็นอาสวะสัมปยุตโนอโนอาสวะสติปัฏฐานนี้เป็นอาสวะวิปยุตตอานาสวะ ข้อที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีพระธรรมว่าสัญโยชนะโค จะอะชีวิตกัจจา สัจจะอิมัฐานีเป็นโยสัญโยชนะ วงเล็บใบยานใหญ่สัจอิมัฐานีเป็นโยคันหะ สัจอิมัฐานีเป็นโยโอคะสัจอิมัฐานีเป็นโยโยคะสัจอิมัฐานีเป็นโยนีวรณะสัจอิมัฐานีเป็นโยวารามาสะ สัจอิมัฐานีเป็นสารัมมณะสัจอิมัฐานีเป็นโยจิตะสัจอิมัฐานีเป็นเยกะหิระสัจอิมัฐานี เป็นจิตตสัมมยุต สัจอิมัฐานีเป็นจิตตสัง สัทธะสัจอิมัฐานีเป็นจิตตสัมสมุทฐานะสัจอิมัฐานีเป็นจิตตสหภูสัจอิมัฐานีเป็นจิตตานุปริวัติสัจอิมัฐานีเป็นจิตตสังขัตถะยมุทฐานะ สัจอิมัฐานีเป็นจิตตสังขัตถะยมุทฐานะสหภูสัจอิมัฐานีเป็นจิตตสังขัต สมุทฐานานุวติ สัจอิมัฐานีเป็นพาหิระสัจอิมัฐานีเป็นนะอุปาทาสัจอิมัฐานีเป็นอนุวาทินะ ข้อที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามมีพระธรรมบอกไว้ว่าอุปาทานะโหชะ โหจะชะอาชีวิตกัจจาสัจอิมัฐานีเป็นอุปาทานะสัจอิมัฐานีเป็นโยอิเรกะ สัจอิมัฐานีเป็นนะทัศนะมหาอาภะสัจอิมัฐานีเป็นนะภาวนามหาอาภะ สัจอิมัฐานีเป็นนะทัศนะมหาอาภะเหตุะ สัจอิมัฐานีเป็นนะภาวานะภาวนามหาอาภะเหตุะสัจอิมัฐานีเป็นสวิจักะก็มีเป็นอวิจักะก็มีสัจอิมัฐานีเป็นสวิจาระก็มีเป็นอวิจาระก็มี สัจอิมัฐานีเป็นสัพปีติกะก็มีเป็นอปีติกะก็มีสัจอิมัฐานีเป็นนะปีติสหคตะก็มีเป็นปีติสหคตะก็มี สัจอิมัฐานีเป็นโยคะสหคตะก็มีเป็นโยคะ สหคตะก็มีสัจอิมัฐานีเป็นอุเบกขาสหคตะก็มีเป็นนะอุเบกขาสหคตะก็มีสัจอิมัฐานีเป็นอาวายรสัจอิมัฐานีเป็นนะรูอาวายร สัจอิมัฐานีเป็นนะอรูอาวายรสัจอิมัฐานีเป็นอปริยาวันนะสัจอิมัฐานีเป็นนิยานิกะก็มีเป็นอนิยานิกะก็มีสัจอิมัฐานีเป็นนิยกะก็มีเป็นอนิยกะก็มีสัจอิมัฐานีเป็นอนุตตระ สัจอิมัฐานีเป็นอรณะอย่างนี้แลจบอุชาอุชา อุชาอย่าช่างอะสัจอิมัฐามิพังโยมวริมูล